สวัสดีครับผมพัชร์พรพิพัฒน์นะครับวันนี้มีเรื่องดีๆมาแบ่งปันเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเรานะครับ วันนี้นะครับระบบมีอยู่ระบบหนึ่งเรียกว่าระบบการขับถ่ายนะครับในส่วนของร่างกายเราเนี้ยระบบเนี้ยมีความสำคัญไม่น้อยไปกว่าระบบอื่นเลยในร่างกายเรานะครับ วันนี้ครับถ้าท้องผูกหรือว่าระบบขับถ่ายเรามีปัญหา นะครับต้องบอกว่ามันเป็นอันตรายอย่างยิ่งเลยนะครับเพราะว่าร่างกายของเราเนี่ยจะขับถ่ายสารพิษแล้วก็สิ่งที่ไม่ดีออกจากร่างกายของเรานะครับผ่านระบบลำไส้ ท้องผูกอาจจะเป็นสาเหตุนะครับสำคัญของอาการเกิด สิวฝ้านะครับเป็นหายหายรักษาไม่หายนะครับจุดด่างดำผิวเราไม่ขาวไม่ใสนะครับ <coughs> ในวันนี้ถ้าเกิดเรานอกจากผิวเราไม่ดีแล้วนะครับอาการพิษต่างๆเหล่านี้นะครับก็จะเข้ามาสู่กระแสเลือดได้อีกรอบหนึ่งนะครับและที่สำคัญคอเลสเตอรอลนะครับที่อยู่ในลำไส้ใหญ่ถ้าไม่ถูกการขับถ่ายออกนะครับก็สามารถดูดกลับเข้าไปทำให้เราเนี่ยนะครับมีโอกาสเป็นคอเลสเตอรอลสูงรวมถึงสะสมโรคต่างๆอีกมากมายนะครับวันนี้พัดมาแนะนำนะครับผลิตภัณฑ์เรียกว่าไฟโตวี่เป็นผลิตภัณฑ์ของบริษัท Successmore นะครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดูแลเรื่องการดีท็อกซ์ลำไส้และกระแสเลือดนะครับใช้งานได้ดีมากๆนะครับทดลองแล้วดีมาดูตัวกล่องกันเองเนี่ยกล่องเนี่ยสีสดใสนะครับกล่องเป็นพรีเมียมอย่างดีนะครับ ในกล่องเนี้ยมี15ซองนะครับ ส่วนด้านหลังเนี่ยจะบอกส่วนประกอบต่างๆของผลิตภัณฑ์มีอย.นะครับมีสายด่วนผู้บริโภคนะครับมีเครื่องหมายฮาลาลนะครับอิสลามทุกท่านทานได้อย่าง ไม่ต้องสงสัยอะไรเลยนะครับค่ากล่องเขียนราคาอยู่ที่ 1,250 นะครับแต่ถ้าอยากได้ราคาพิเศษติดต่อนักธุรกิจของ Successmore ได้ทุกท่านเลยนะฮะเรามาดูส่วนผสมกันหลักๆนะครับ มีตัวตระกูลพืชผักตระกูลเบอร์รี่มากเลยตัวนี้พืชผักตระกูลเบอร์รี่เนี่ยจะช่วยเรื่องต้านอนุมูลอิสระนะครับแล้วก็บำรุงผิวพรรณนะครับช่วยเรื่องระบบเลือดนะครับส่วนตัวหนึ่งที่ผมเห็นว่ามันเด่นๆเลยนะครับเบต้ากลูแคนจากโอ๊ตตัวนี้นะครับลำไส้ของเรานะครับผมว่ามันมีไม่มีการดีท็อกซ์ไม่มีการล้างลำไส้เนี่ยนะครับตั้งแต่เกิดมาเนี่ยมันจะมีสิ่งผิดปกติดำๆนะครับเกาะตามผนังลำไส้ เพราะฉะนั้นอาจจะทำให้เกิดโรคมะเร็งลำไส้ได้นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว ไอเบต้ากลูแคนจากโอ๊ตตัวนี้จะช่วยนะครับ เหมือนเป็นตัว สกัดแล้วก็เอาออกจากลำไส้ได้ดีมากๆนะครับ เรามาดูกันนะครับว่าข้างในผลิตภัณฑ์นี้เป็นยังไง ก็มาดูแล้วเนี่ยข้างในเนี่ยจะเป็นซองเป็นซองอย่างดีเลยนะครับตามมาตรฐานอย.เนี่ยเพื่อนๆดูได้เลยนะครับ ทุกอย่างนะครับ ส่วนตรงนี้เดี๋ยวพัดลองดูนะว่ากลิ่นมันจะเป็นไง ครับกลิ่นเนี่ยก็คือกลิ่นตามนี้เลยครับ ตามรูปเลยนะครับ เป็นเหมือนกับกลิ่นผงของกีวีครับ กีวีนิวซีแลนด์นะครับกีวีที่ดีที่สุดในโลกก็ว่าได้นะครับ เราใช้อัตราการผสมเนี่ยก็คือน้ำประมาณเนี่ยประมาณแก้วหนึ่งนะครับ เดี๋ยวพัดก็ลอง ดูการละลายของเขานะครับ เราก็ใส่เข้าไปในน้ำเย็นนะครับ แล้วเราก็ลอง ปรากฏว่าไอ้ตัวเนี้ยละลายได้เร็วมากนะครับ เราเอาช้อนคนเล็กน้อย นะครับ สีเขียวเนี่ยโอ้โหน่ารับประทานมากๆเลยนะครับ ทีนี้มาพูดถึงเรื่องกลิ่น เดี๋ยวพัดลองดูกลิ่น กลิ่นหอมเหมือนกลิ่นกีวีครับ รสชาติ ก็อร่อยนะครับ ทานง่าย ตรงนี้ครับ วันนี้เรามาดีท็อกกันนะครับ เรื่องลำไส้เรื่องกระแสเลือดขับสารพิษร่างกายเนี่ยเราจำเป็นต้องช่วยเขานะครับ เราจะได้มีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ วันนี้ทุกท่านดูแลสุขภาพตัวเองและก็ครอบครัวด้วยนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจาก นักธุรกิจ Successmore นะครับ ทุกอย่างหาซื้อได้ที่นักธุรกิจ Successmore ทุกท่านนะครับ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงครับ